จากข่าวเล่าเรื่องประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 7-8 กุมภาพันธ์ 2564 ฉบับที่ 7 ลงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ในช่วงวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์ 2564 บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะเริ่มมีผลกระทบบริเวณภาคเหนือในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีผลกระทบในวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์นะคะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะคะ 7 กุมภาพันธ์ 2564 ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากลำพูนลำปางพะเยาน่านและแพร่ ในช่วงวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่าน อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ประกาศณวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 17 นาฬิกา